ฉันไม่ค่อยมีเครื่องสำอางอะไรนางเบลก็ไม่มีพอกับฉันเลยจ้า
อุ๊ย
โอ๊ยจะเข้าก็เข้านะไม่ติดนะทาไปนะ
ก็เข้าแล้ว
เดี๋ยวมันจะสวยเอง มันหมดอายุไปนานมากแล้วมั้ง
เฮ้ยบ้าได้เหรอใช่เหรอ
Hi สวัสดีค่ะชาวเน็ตอันนี้ก็คือแบบหน้าสดกรุบของพวกเรานะคะโฟกับเบลขอต้อนรับน้องเบลค่ะ
เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะคือพยายามจะเข้าหาแม่ทุกครั้งก็พยายามเหมือนจะอยากจะไปโผล่ช่องแม่ทุกครั้ง
ทุกคลิปด้วยทุก
ทุกคลิปทุกคลิปทุกครั้งวันนี้สำเร็จแล้วเราได้มาโผล่คลิปพี่โฟแล้วนะคะ
โอเค คลิปนี้นะคะ ก็คือเห็นเราเปลือยหน้าขนาดนี้แน่นอนค่ะ เรามีสินค้าดีฮะ
ไม่มี ไม่มีค่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะ เป็นของตัวเองกันล้วนๆ คือเป็นของใช้ส่วนตัวกัน ก็คือมาเดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งหน้ากันกลุ่มก็คืออย่างโฟแต่งไป 2-3 ครั้งแล้วแหละ ชาวเน็ตต้องรู้อยู่แล้วว่า ฉันไม่ค่อยมีเครื่องสำอางอะไร นางเบลก็ไม่มีพอกับฉันเลยจ้า
เบ ลเคยทำคลิปแต่งหน้า Everyday Look 1 คลิปเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วลองไปดูกันได้
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็ไม่ได้ทำต่อเลยเพราะไม่ได้แต่งหน้าเองเลย แต่ว่าจะบอกว่าเบลเป็นคนแบบไม่ค่อยแต่งหน้าเองอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะออกไปข้างนอกก็เป็นคนแบบไม่แต่งหน้าไม่แต่งเพราะว่าใส่แมส
แบบไปเดินห้างอ่ะ อ๋อไม่แต่งเลย ก่อนที่จะใส่แมสอะหน้าเนอะ
ก็ทาครีมเลยอะทาครีมทากันแดดจบ
ทาครีมจบ ไม่หรอกจริงปะเด็กอยู่อะยังไงผิวมันก็ดี แต่ถ้าเกิดคุณได้แตะ 34 35 เป็นต้นไป คุณจะรู้เรื่องเลยว่าแบบ เฮ้ย ปกติฉันแบบไม่ได้สนใจอะไรตัวเองเท่าไหร่นะอะไรเงี้ย แต่คือต้องหันมาสนใจมากขึ้น อันนี้บอกชาวเน็ตไว้ด้วย
อืม
แล้วเตือนชาวเน็ตไว้ด้วยใครที่แบบไม่ได้ทาครีมกันแดดหรืออะไรเงี้ย ต้องทานะ มาเริ่ม step แรกในการแต่งหน้าของน้องเบลคืออะไร
เราต้องโชว์มาว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวค่อยหยิบออกมาโชว์ทีละอย่าง
นี่ ของเบลมีแค่นี้นะคะของเบลมีแค่นี้แล้วก็มี
แปรง
ถุงแปรง
อย่างแรกฉันขายไม่ได้จริงๆฉันใช้ทุกคลิปให้ดูเลยอันนี้
primer
เป็น primer เพราะอย่างที่บอกว่าพออายุเยอะอะรูขุมขนมันเริ่มเห็นชัดขึ้น ก็ต้องมีการเบลออะไรกันบ้าง
ซึ่งดีใช่ไหมอันเนี้ย
ก็ดีนะมันเป็นซิลิโคนแล้วมันก็คือแบบเหมือนสามารถเบลอได้อะแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่ารักษานะ แค่เบลอปกปิดในการแต่งหน้าเฉยๆ
ซึ่งขั้นตอนแรกของเบลก็คือบางวันก็ไม่ใช้รองพื้นบางวันก็คือใช้คอนซีลเลอร์ไปเลยแต่ว่าช่วงนี้คือหน้าไม่ดีก็จะใช้รองพื้น
แล้วนี่ก็คือสิวขึ้นเยอะมากเพราะกิน่
ใช
ช็อกโกแลตไม่เป็นไร อร่อยไปก่อนแล้วค่อยรักษาที่หลัง
เสร็จ
คอนเซ็ปต์เดิมถ้าเสร็จแล้วเหรอ
ละเนี่ย
ก็สวยแล้วนะ ไม่เห็นต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยเอาดี
จริงเหรอ
พี่ไม่ติดนะชาวเน็ตติดปะ อ่ะ ลง primer เสร็จแล้วหนึ่ง <laughs> หน้าไม่ขาวเลยเนาะ
บ้าพอดี
<laughs> ขอต้องผมว่า
พอดี
อ๋อลงหน่อยเนาะ อ่ะ ต่อไปเราจะใช้ cushion นะคะ ใช้ cushion เป็นของ Chanel จะบอกว่าไม่ได้ติดหรู ไม่ได้ติดแบรนด์อะไรนะคะ
แต่
พอดีว่าฉันเดินเข้าไปซื้อน้ำหอม ถ้าเกิดซื้อเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้จะอย่างนี้จะอย่างนี้จะอย่างนี้อ๋อค่ะ ซื้อให้มันครบ 20,000 กูก็ไม่รู้ว่ากูทำอย่างนั้นไป
20,000
กูไม่รู้ว่ากูซื้อทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรนะ
แล้วได้อะไร
น้ำหอมก็ขวดละหมื่นละค่ะชาวเน็ต พอเหมือนใช้ปุ๊บอะแล้วมันก็รู้สึกว่าบางเบาดีก็เลย พอมันหมดฉันก็ซื้อมาใช้ตลอดตลอดเลย
อันนี้นะคะเราก็ลองลงรองพื้นแล้ว เราก็จะใส่
แก้มเหรอ
แก้มมันเป็นแบบ liquid blush
อืม โอเค
เป็นป้าเวลาแบบว่าทำอย่างนี้ต้องยิ้ม
เพื่อให้มันขึ้นเป็นลูกเป็นแก้มส้ม
ไม่แค่อยากยิ้ม
โอเค จบไปเลย อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ย จะเข้าก็เข้านะไม่ติดนะ
ต้องเข้าแล้ว ต้องเข้าแล้วป้านี่คืออันเดียวกันปะอ๋อคนละสี
จะเข้าก็เข้าไม่ติดนะ
เข้าได้เลยนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เข้าได้เลยนะ
อย่าพูดให้เลย ต่อไปของฉันคือคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้ก็ใช้ทุกคลิปแล้วอันนี้ ก็จะกลบบริเวณรอยสิวซึ่งเยอะมากเพราะว่าฉันกิน
กินไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
กินไม่ดีเป็นคนแพ้นมวัว กินแล้วคือสิวจะขึ้น แต่ไม่เป็นไร กินไปก่อน แล้วก็ค่อยกลับไปรักษาทีหลังเอา
แต่พี่โฟเป็นคนเลือกกินมากๆเลยนะ
ไม่เลือกหรอกจริงๆแล้วอะเละๆเทะๆแต่พอเหมือนแบบช่วงที่มันสิวขึ้นแล้วต้องใช้หน้าหรืออะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอะไรที่มันแบบเลี่ยงได้ก็จะพยายามเลี่ยงแต่จริงๆแล้วอะมันเลี่ยงแค่วันสองวันมันไม่ได้นะเพราะว่ากินปุ๊บมันไม่ได้ขึ้นทันทีพอกินปุ๊บอีก2วัน3วันเงี้ยจะขึ้นแล้วถ้าเกิดสมมติเรากินปุ๊บวันสองวันยังไม่ขึ้นแล้วเราก็ไปกินซ้ำอีกมันสะสมไปเรื่อยๆเว้ยแล้วมันก็คือขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนเฮ้ยแค่นี้ก็แบบดูสดใสเลยนะเพราะว่าไปอะมีเทคนิคอะไรไหมในการแบบดูแบบ
อืม อืม
หน้าสดใสอะไรอย่างเงี้ย
ของเบลกบคอนซีลเลอร์เพราะว่าใต้ตาคือแบบว่ามันแย่มากเราก็จะกบกบกบไปแล้วก็ต้องเติม
แต่เมื่อกี้กบคอนซีลเลอร์โหลใต้ตา
ยังไม่กบเพราะว่าใช้รองพื้นกบไปแล้ว
พูดทำไม
<laughs> แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่จะต้องมีแก้ม คือเบลอะชอบใช้อันที่เป็น liquid blush แบบเนี้ย เพราะว่ามันดูมันทนแล้วมันเนียนเราใช้อีกรอบหนึ่งใช่ปะเราก็ใช้อันที่เป็นแบบแก้มอะฝุ่นอีกรอบหนึ่ง
เพราะมันทน อืม ฝุ่น
แก้มจบ
ไอ้ฉันไปแก้มก่อนทีนึง เนี่ยแก้มชาวเน็ตก็ต้องรู้ชาวเน็ตก็ต้องเห็นบ่อยมึงมันหมดอายุไปนานมากแล้วมั้ง
อะไรอะ
ของเกาหลีซื้อมาน่าจะ10 ปี
เฮ้ยบ้า ได้หรอ ใช่หรอ
ไอ้คนที่ใช้อะไรอ่ะแล้วใช้จน
ปีนี้ 2023 expire 2021
จะบอกว่าคนใช้อะไรอ่ะ
ไม่มันไม่ได้นะ
เราใช้จนหมดเพราะอะไรรู้ป่ะเสียดาย
เนี่ยซื้อมูลได้ไปได้เป็นแสน แต่ว่าไม่ยอมซื้อ blush ใหม่ไง
เออจริงๆอ่ะเป็นคนที่แบบ
เอางี้ยี่ห้อ blush เข้าแม่ได้เพราะว่าสงสารพี่โฟยนะคะ
หมดอายุไปได้
คือทำงานเยอะมากได้เงินมาเยอะมาก แต่ไม่ยอมเปลี่ยน blush ทุกคน เพราะฉะนั้นยี่ห้อ blush นะคะ ยี่ห้อ blush ยี่ห้อรองพื้นอะไรเข้าได้
อ่ะ อันนี้โอเคคลิปนี้ขอไม่ใช้อันนี้เดี๋ยวทิ้งเลยเดี๋ยวโยนทิ้งให้เห็นเลย
ทิ้งเลยเหรอ
งั้นใช้อันนี้แทนแล้วกันจริงๆมันเป็นลิปนะแต่ฉันคิดว่ามันก็ใช้แทนกันได้ เราก็จะไปคิ้วเลย
อุ้ยผมก็แต่งหน้านิดเดียวเหมือนกันเนาะ
เออใช่ไม่ค่อยแต่งหรอกเพราะว่าขนตาเราต่อมาแล้วเลยชอบขนาดนี้
อ๋อคือมันช่วยได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมขนตา
เอาจริงๆว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ผิวหน้าดีๆอ่ะก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย
อุ้ย แดงไปปะ
ทากันแดดไปได้เลย
แหม
นั่นแหละอันนี้ที่สองเขียนคิ้วของญี่ปุ่นนะแคนเมด
อันนี้ก็จะเขียนคิ้วนะคะ สีของ
ของอะไรคะ
Estee Lauder สี Brunette แต่จะบอกว่าเครื่องสำอางที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยไม่เคยซื้อเครื่องสำอางเลยก็คือจะบอกว่าขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนที่ให้การสนับสนุน
น้องเบลเป็นอย่างดี
ใช่
เปลี่ยนสีคิ้วนิดนึงเพราะว่าสีผมเราเป็นแบบฝรั่งท่านหนึ่ง
จะมาคิ้วดำเหมือนกันไม่ได้
จริงๆอะคิ้วดำมาได้แต่ว่าคือหน้าฉันไม่รอดจบ วันนี้ฉันจะแต่งตาด้วยเพราะว่า total look ของฉันวันนี้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเสร็จคือฉันจะเป็นแบบคนสวย
เฮ้ยวันนี้จะเต็มอีกแล้วเหรอ
โอ้ยอย่ามาเบาแซ่อันนี้ก็จะเป็นหวีที่มันเอาแปรงไว้แบบปัดเรียงเส้นให้ขนตาที่เราต่อมามันไม่พันกันเป็นก้อนนะฉันจะลงเปลือกตาด้วยอันนี้
สีอะไรคะ
แต่งไม่ค่อยเป็นหรอกเธอมันมีสีไม่กี่สีฉันก็ใช้แค่นี้แหละทุกรูปแบบทุกชุดที่มีจะเริ่มจากใช้สีแบบน้ำตาลอ่อนๆทาไปทั่วเปลือกตาไปเลยถ้าทาไปนะเดี๋ยวพอตอนจบอ่ะมันจะสวยเอง
ทำมั่วไปก่อนเนาะ
ใช่ทามั่วๆไปเลยไม่มีเทคนิคทามั่วๆเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บอ้าวสวยเฉยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
แต่เดี๋ยวเราสวยเลย
ต่อไปฉันก็จะลงแบบ แอบลงใต้ตาด้วยสีเข้มนิดนึงนะเพื่ออะไรไม่ต้องถามนะเพราะไม่รู้เหมือนกัน
คิ้วมา ไอ้นะพอเบลเขียนคิ้วด้วยดินสอเสร็จใช่ปะเบลก็จะแบบเอาแปรงอะมา blend นิดนึงเวลาแบบเป็นดินสอมันจะเห็นเป็นเส้นเส้นใช่ปะเออหรือจริงการที่เรามีขนตายาวๆคือมันช่วยได้หลายๆอย่างเลยนะ
ก็นี่มันก็เสร็จแล้ว
มันดูเสร็จแล้วอะ
ไม่เสร็จแล้วเลยคือแต่งหน้าไม่เป็นก็ช่วยได้นะ เอาจริงพูดเลยไม่โกหกไม่จกตา
ว่า
เสร็จแล้วแต่ก็แอบเติมนี้ดีกว่าวิงวิงนิดนึง
เนี่ยพอเราอยู่หน้ากล้องเราก็เติมไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือไม่มีทางจบแล้วตอนนี้
ไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว
เย่ไม่น่าเชื่อว่า
ว่าจะสวยขนาดนี้เหรอ
ไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้ต่างจากตอนแรกที่มา ตอนนี้ลองหน่อยลองอย่าเอาเทียบหน่อยตอนที่เรามานั่งกับตอนที่เราแต่งเสร็จแล้ว อะไรต่าง ไม่มีแต่ที่จะต่างคือเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม
มันจะดีขึ้นมันจะดีขึ้น
ใช่คือทุกอย่างจะเป๊ะปุ๊บแล้วเราจะออกมาให้ดูว่าเฮ้ยมันมีผลไหมกับการแต่งหน้าของพวกเรา เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้เสร็จแล้วไง
ขอนิดนึง
เอาอะไรอีกอะ
ขอจุดหนึ่งสิวขึ้น
ไปแล้วก็ขออนุญาตทิ้งเลย นี่นะคะเดี๋ยวจะไม่เสื้อขออนุญาตทิ้งเลยนะคะนี่ถังขยะอยู่นี่ทิ้งเลย นี่ทิ้งเลยโอเคจบเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวมาเลยแป๊บเดียว
เดี๋ยวมา
แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะหน้าผมทำมาแล้วเรียบร้อยนี่เห็นไหมพอเราแต่งหน้าทำผมแต่งเสื้อผ้าก็ดูว่าอ่ะเป็นอีกคนนึงไปเลยเอ้าทำไมเบลยังเป็นคนเดิมอยู่อะ
แม่คือไปเลยไปไหนก็ไม่รู้ นี่เราไปที่เดียวกันปะ
ที่เดียวกัน
นี่เรามาทริปเดียวกันใช่ปะ
ทริปเดียวกันที่เดียวกันเลยเราจะไปที่เดียวกันเลย
แม่ สุดๆนะ
สุดไปเลยนะสุดปังไปละลัง
ให้เขาดูรองเท้าหน่อย
เอาดีๆ
ในดูกระจกดูดิว่าเราไปด้วยกันได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้เลยฉันเหมือนแบบผู้ติดตามฉันเหมือนแบบเด็กน้อยคนนึงแล้วเธอเหมือนเธอหลุดมาจากแบบอะไร magazine
magazine ใดๆ
ฮาราจูกุอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเสื้อผ้าสวยนะ
เสื้อผ้าสวยนะจากแบรนด์อะไรเดี๋ยวขึ้นให้เลยเผื่อใครอยากได้นะคะ
เออเสื้อผ้าสวยนะ
ผมอะ
พอวอเดี๋ยวมาแล้วนะ
เบลยังไม่เสร็จนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วแต่งหน้าประมาณที่เราแต่งกันเยอะไปหรือน้อยไปเห็นปะพอแต่งไปปุ๊บอะมันไม่ได้ดูน้อยอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่งแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยพอมันแบบอยู่กับเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหมดอะก็คือโอเคละ
เพราะว่าชุดเยอะละ
เพราะว่าชุดเยอะแล้วแต่งเยอะกว่านี้ก็คือเกินเบลแอบเติมปากแล้ว
มันไม่ไหวอะแม่
แอบเติมปากแรงๆ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะของโฟกับของเบลนะคะไปที่เดียวกันค่ะ
รอได้กันหรือเปล่านะ
เดี๋ยวจะมีแบบพี่เช็คนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอดู
พี่เจพี่เจ จบแล้วนะคะใครอยากไปแต่งหน้าตามเรานะคะก็ไปแต่งกันได้เลย
ใช่ค่ะก็คือเป็นแบบง่ายๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เราริวจริงจังเลย
เราจะพูดเลยว่าสารสกัดเขาได้มาจากอะไรเป็นมิตรกับธรรมชาติและผิวหน้าเราขนาดไหน
เออ เออ อ่ะต่อสิคือในทริปฮ่องกงเนี่ยถ้าจะเห็นเบลโผล่มาในคลิปพี่โฟเยอะก็คือไม่ต้องสงสัยเราก็เสนอหน้าไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องสงสัยเพราะเบลบอกว่าตอนแรกอะเบลก็จะถ่ายของเบลเหมือนกันแต่คิดไปคิดมามาจ้องพี่โฟก็ได้
เออเหนื่อยมันเหนื่อยเกินละ
เราจะได้ไม่ต้องถือกล้องเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าตัดแต่เราก็มีคลิปฮ่องกงนี่นะ
เราก็ทำมาแสดงเป็นดูดเขามาก็ลง TikTok ของเราบ้าง
กุบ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 ไม่เป็นไร